ตืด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  กีฬา A E I O U กีฬา เล่นอะไร
เล่นอะไร
กีฬา
เล่นอะไร เล่นอะไร เล่นอะไร
เล่นอะไร เล่นละ เล่นอะไร กีฬา โอ้ยเย่ โอ้ยเย่ โอ้ยเย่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  เล่นอะไร กีฬา ตื่นตื่นตื่นเล่นอะไร กีฬา เย่ I was say that เกมมา
Hey, come on, guys. This isn't funny anymore. All right, turn on the light.
เกมต่อไปเกมเก็บน้ำตาล เก็บน้ำตาล
แม่ดาหนูเห็นยาหม่องไหมแม่ดา
ไม่ค่ะ
ยาหม่องของมันเหลือง หนูมันอ่านแล้วว่า
How's Daniel-san? Can't take his phone. Yeah, Jessica, you alright? Yeah. I just want to lie down.
We have an agenda here, Daniel. It's really very simple.
You guys are crazy.
Either you fight one fight on one day, or you fight every day for the rest of your life. What's it gonna be, Danny boy?
It's gonna be, I'm not gonna be there, so just forget about it.
Let's show Mr. Kreese how he's gonna get his business back.
Hey, I'm not gonna fight. You can't make me fight.
You don't have to. You can just stand there and let him kick your ass. Use the brain, Danny boy. Are you doing this to yourself, man? You want to see some more? I can see a lot. Bring him back. You see his face?
โลนี่นะกินเกเฮ้วันนี่นะกินเกเฮ้โลนี่นะนี่นะนี่นะกันเฮ้มันนี่นะกินเกมันนี่นะกินเกเฮ้ฉันนี่กินเฮ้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 กิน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 
What are you waiting for?
ไม่เอาดีกว่า
Party time.
ว่าคนเอาไหมนะคนตายไหม เอาอุปกรณ์มาคนสมมตินึง ที่จะเอารูปภาพมาไว้ที่เดิมก่อน เป็นพาโคจ I am two third two third two two
Come on, little man. Let's see how good you really are.
Third third
วาวะ วาวะไปเอาโทรศัพท์ด้วยเจ๊จะโทรศัพท์ไปไหมพรุ่งนี้ไม่ต้องเอาไปหรอกเนาะ
ไม่ต้องเอาไป เผื่อไปนานต้องเอาไปก่อน
ไม่ต้องก็ได้เขาไปเขาแบบ นั่นแหละ เราไปไม่ล่ะสรุป ถ้าจะเอาไปก็ไปชาร์จแบต
ไม่ไม่ไม่
เกม สุดท้ายก็คือ เกม เกมเอาของขวัญมาให้หมด นี่ สอนซ้ำไป เกิดมาลองคน ได้ให้มัน ด้วย วันไหน นักพนัน ไว้ที่นักเสมอ แขนมันโลกหมด แขนมันน่าจะ วันนี้ต้นหยิบให้เห็น ก่อน หนึ่งสอง สาม
You want in? Get on the ground. Be the vacuum. Is he getting in? How about you stay out of this? Suction mode. On.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
Let go. Why don't you tell the truth? About what now? Well, we had a good run. The truth is that you are never, and I mean never, getting this back.
ตืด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 
Impossible.
แม่หนูบทไปบอกแล้วนะ
ค่ะดีมาก แต่ว่าของแม่ไปชาร์จแบตให้พ่อ
หนูนอนก่อนนะ วันนี้ได้กับสิ่งเป็นยังไงบ้างคะขอเพื่อความสวย
แม่ปวดขาเดี๋ยวแม่กดเดี๋ยวมาตรงนี้แม่ไม่เอาตรงนี้ให้นวด มันไฟไม่ถึงแม่ไม่ไฟ
แต่หนูขอไปฉี่ก่อนเดี๋ยวเผื่อฉี่ราดก่อนนอน ทำแล้วทำนุ่มๆ
เซเกมวันนี้มาดูที่สำนักนี่ก็ได้รางวัลของ ที่ดีที่สุด เด็กหญิงไม่ใช่ นายโดนไล่ออกแล้วได้คนฮะฉันโดนคุณไล่ออก อ่าฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ นี่ตรงนี้ ทุชนะกันที่ นี่ค่ะ เอาไปให้ใครคะ คือคนที่ชนะ รับรางวัลแห่งรางวัลอันนี้ไม่แค่เอาไปก่อน แต่คุณชนะไป คุณได้รับรางวัลอันนี้ไปนะ รางวัลอันนี้ แต่ว่าฉันอาจจะสามารถเอารางวัลนี้ ได้เหมือนเดิมเมื่อนายอาจจะแบ่ง
นาดาขานาดาไปเล่นข้างนอกไปแม่จะปิดไฟพี่บานนอนพี่บานเขาจะนอน ก็หนูกับพ่อ งั้นหนูก็มานอนกับเรื่องเรา
แม่ใช้รุ่นไอโฟนอะไร
15จ้า
แม่มาก่อนโคเปิลใช้10 หมุนไม่ใช่เหรอ
เออใช่พี่เปิ้ลซื้อ16 Pro Max
โอ้
แล้วตอนนี้
<laughs>
นะคะ ไม่รักเราเลย ไปแกะ ไป ค่ะ เฮ้ยแล้ววันลองเปิดดูหน่อย เฮ้ยได้ไอโฟน
นาดา เดี๋ยวอีก10 นาทีหมดเวลาแปดหนังสือกับพ่อนะ พ่อแม่พาพี่วานอน
ไม่อ่านแล้วนะ
ต้องอ่าน
ใจอ่ะ ได้ไอโฟนตอนหนูดูตอนนี้แหละ แล้วคำขวัญคืออะไรอ่ะ เห็นก่อนเนี่ยหนูอยู่บ้านนี้ไม่ใช่เหรออ๋อเออใช่ที่บ้านหนูใช่ไหม เฮ้ยไอโฟน หนูได้ไอโฟน นี่ไอโฟนนี่ไอโฟน อะไรอ่ะอุ้ยเป็นบ้านแต่อุ้ยหนูตามหมา นี่ เฮ้ยตุ๊กตา แต่เชื่อมันเล็กเลย นี่น่ารักน่ารัก ก็เป็นอันนี้ที่ อุ้ยตัวตาตาอีกแล้วอยากได้มัน อุ้ยรถฉันชอบเล่นรถ ได้ หนูบอกเลยว่ามันทำให้ฉันอันเนี้ย อุ้ยน้องหมีอีกแล้วอ่ะ ตัวตาอีกแล้วเขาฉันก็เลยชอบตัวตาอีตัวตาฉลาม เหมือนว่าฉันไม่ได้เป็นตัวสีสูงมากนะ อุ้ยไอโฟนอีกแล้วแต่ว่าไอโฟนเนี่ย โฟนอะไรเนี่ยถ่ายรูปได้ด้วยเนี่ย ปิดได้ด้วยอันสุดท้ายอุ้ยอันนี้ฉันมีนี่นะ แล้วอันสุดท้ายอันเนี้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นตัวสไตล์อีกแล้วหรอ อุ้ยแต่ว่ามันเป็น secret อุ้ยสามารถฉันสามารถแย่ง กลับไปชี้ฉันแย่งมันได้ อุ้ยอะไรอ่ะ ถ้าเหมือนรถเลยมันเหมือนรถเหรอ อันเนี้ยลองเปิด อุ้ย secret อุ้ยใครมันเอา secret มาให้นะ ทำขนมด้วย อร่อย ลานอนวันนี้ด้วยกัน พี่หนูแบบพี่เอาโทรศัพท์ไปที่ตัวเล็ก จาก กระดาษใช่ไหม หนูเล่นเกม เล่นเกมก็แบบ การ์ตูน